พุทธศาสนาคืออะไร อาจารย์ว่าไงฮะพุทธศาสนาคืออะไร
พุทธศาสนา เราแปลตามศัพท์ก็คือ ศาสนาก็คำสอนพุทธะก็คำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสอนของบุคคลผู้รู้ผู้ตรัสรู้อริยสัจสี่ นี่ก็คือความหมายของคำว่า พระพุทธศาสนาแต่อื่นจากนี้ล่ะถ้าไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ พุทธศาสนาก็เป็น คำสอนของบุคคลอื่นไปศาสดาอื่นไป อย่างนี้ครับ
แสดงว่าถ้าเราจะศึกษาพุทธศาสนานี่มันจะต้องมีบริบท เกี่ยวกับ คำนั้นๆคำว่าศาสนา แล้วก็เป็นศาสนาของพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเวลาที่เราศึกษาเล่าเรียน พระธรรมวินัยเนี่ย จะชื่อว่าเป็นพุทธศาสนาหรือไม่ก็ต้องศึกษาคำสอนของพระองค์ แล้วก็คำอธิบายที่ท่านได้ทรงจำสืบต่อกันมาตามลำดับแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นั้นเกี่ยวกับศาสนานะครับมีอยู่สองในในบางที่บางแห่ง ในสารถทีปนิฎีกาได้พูดถึงคำว่าศาสนาได้แก่ ศาสนาสามประการนะฮะปริยัติสัทธรรม ปฏิปติสัทธรรม แล้วก็ปฏิเวทสัทธรรมนี่ก็ชื่อว่าศาสนา หรืออีกที่หนึ่ง ก็พูดถึงศาสนาโดยกล่าวถึงสิกขาสาม อธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา เมื่อกล่าวโดยนิปริยายก็ได้แก่โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการเอ๊ะใช่ไหมฮะโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดนะ สามสิบเจ็ดประการ นี่เกี่ยวกับศาสนาฉะนั้นเวลาที่มีการพูดถึงคำว่าศาสนาศาสนา เราจะ รู้ถูกตรงตามที่ท่านได้กล่าวแสดงไว้หรือไม่ก็ต้องกลับไปว่า ในที่นั้นน่ะเป็นการพูดถึง ปริยัติสัจปริยัติสัจธรรมไหม ก็คือนวังคสัตถุศาสตร์ คำสอนของพระเจ้ามีองค์เก้ามีสุตตะเคยยะเป็นต้น แล้วก็ปฏิบัติสัจธรรมจับตั้งแต่ศีล มีการประพฤติ ข้อวัดธุดงควัตรศีลเจริญสมถะเจริญวิปัสสนาอันนี้อยู่ในส่วนของปฏิปติ สัจธรรม ส่วนปฏิเวทะก็มรรคผล นิพพานก็ถูกกล่าวรวมไว้ในฐานะเป็นอารมณ์ของมรรคและผลนะครับ นั้นเมื่อพูดถึงศาสนา พุทธศาสนาก็คือพระสัทธรรม สิบประการปฏิบัติสัทธรรมแล้วก็ปฏิเวทสัทธรรมหรืออธิศีลอธิจิตอธิปัญญา นะครับ
ขอโอกาสครับ เอ๊ะคำว่าศาสนาวิเคราะห์ได้ไหมครับ เบียดเบียนซึ่งกิเลสและสังสารวัฏ
อ๋อศาสนาใช่ไหมฮะ
มีคำวิเคราะห์อะไรที่ชัดเจนไหมสมัยใหม่เขาใช้คำว่าคำจำกัดความคำว่าศาสนา
คำ อ่าเดี๋ยวดูให้นะครับ
มีเบียดเบียนและก็ เบียดเบียนกิเลสและสังสารวัฏคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยโอ้ตำหนิโทษกิเลสอกุศลบาปธรรมสังสารวัฏเนี่ยนะและศาสนาของพุทธเจ้าคือ เป็นผู้รู้อริยสัจสี่ตื่นจากกิเลสนิทรา เบิกบานด้วยอรหัตผลนี้เป็นต้นเนี่ยพอจะ เข้าเขาไหมครับ
เดี๋ยวดูให้นะฮะด้วยว่ามี รูปวิเคราะห์หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าหากว่าเกี่ยวข้องกับ พระสัทธรรม ปริยัติสัทธรรมปฏิปติสัทธรรมปฏิเวทสัทธรรมอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาอันนี้มีอยู่ในสารถทีปนีฎีกานะครับ อาจารย์ศรีมีไหมฮะรูปวิเคราะห์ สาสิยเตติสาสนัง เป็นการ สาสะอนุสิทธิมหิ ลงยุปัจจัยท่านว่างั้นนะสาสะธาตุลงยุปัจจัยแปลงยุเป็นอนะ ก็มีการเนี่ยคำที่พร่ำสอน บอกกล่าว พระองค์ก็มีการ พร่ำสอนบอกกล่าวสาวกของพระองค์นะฮะ นั้นเกี่ยวกับการพร่ำสอนเกี่ยวกับคำสอนที่ มีการพูดถึง การให้พระภิกษุหรือผู้ที่ประสงค์จะพ้นไปจากทุกข์ ได้ประพฤติ ในอธิศีลอธิจิต อธิปัญญา นี่แหละชื่อว่าศาสนานะครับหรือโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ดประการ ผ่านไปนะครับอาจารย์ต่อจะเสริมอะไรไหมฮะ
ที่ท่านอาจารย์พูดก็ ก็เป็นในอยู่แล้วครับเพราะว่าอธิศีลเนี่ยก็เป็นไปเพื่อที่จะเบียดเบียนกิเลสกำจัดกิเลสอยู่แล้ว ที่จิตก็คือตัวสมาธิก็เป็นไปเพื่อเบียดเบียนกิเลสอธิปัญญา ก็เป็นไปเพื่อเบียดเบียนกิเลสทั้งหมดสามอย่างเนี้ย เป็นไปเพื่อกำจัดกิเลสเพื่อที่จะ ทำให้สัตว์ทั้งหลายพ้นไปจากทุกข์ใน สังสารวัฏ นี่เป็นในส่วนของคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าถ้าว่าศาสนาคำกลางๆเนี่ยมันก็ใช้ได้ หลากหลาย เพราะว่าคำสอนของบุคคลอื่น นะที่ไม่ใช่คำสอนพระพุทธเจ้านะก็จะอาจจะพ้นจากทุกข์ในระดับหนึ่ง นะพ้นจากทุกข์คือภายในอบาย ให้ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์หรือแม้ไปเกิดเป็นเป็นพรหม การพ้นจากทุกข์เหล่านั้นก็ยังไม่ ได้เป็นการพ้นจากทุกข์แบบถาวร เพียงแต่ว่าทุกข์อาจจะมีปริมาณที่ ไม่มากเหมือนกับทุกข์ในอบายภูมิ แต่ว่าคำสอนพระพุทธเจ้า นะพระองค์สอนให้พ้นจากทุกข์ ทั้งหมด นะคือพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากสภาพร่างกายคือรูปนาม ขันธ์ห้านี้ซึ่งเป็นที่ตั้งของ ความทุกข์จึงแตกต่างจาก ศาสนาอื่นเป็นความบริสุทธิ์ ความหมดจดอย่างอย่างยิ่งอันนี้คือคำสอนของพระพุทธเจ้าฉะนั้นปฏิปทาก็เลยต้อง อ่ามีเยอะศีลก็ต้องมีเยอะ นะข้อปฏิบัติอะไรต่างๆก็ มีเยอะ นะครับองค์ประกอบมี หลากหลายแล้วก็เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนใครพูดปฏิบัติตาม ก็เป็นไปเพื่อที่จะ ขัดเกลากิเลสอันนี้ก็เป็น ธรรมวินัยของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ถ้าตามในสารถทีปนีฎีกานะครับท่านกล่าวคำว่าศาสนังไว้ว่า ศาสนันติปริยัติปฏิปติปฏิเวทวเสนติวิทังศาสนัง นิปปริยายโตปนะสตติงสะโพธิปักขิยธรรมา คำว่าศาสนาได้แก่พระศาสนาสามอย่างคือ ปริยัติศาสนาปฏิปติศาสนาและปฏิเวทศาสนา แต่โดยนิปริยาย โดยตรงนะฮะได้แก่โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ นี่คือที่หนึ่งจะกล่าวไว้อย่างนี้ ส่วนในอีกที่หนึ่งท่านกล่าวว่าศาสนัง ศาสนันติอธิศีละอธิจิตตะอธิปัญญาสังขาตะสิกขัตยสังคหิตังศาสนัง คำว่าพระศาสนาได้แก่คำสอนอันรวมไว้ด้วยสิกขาสามคือ อธิศีลอธิจิตและอธิปัญญา และท่านก็จะอธิบายไปว่าอธิศีลคืออะไรอธิจิตคืออะไรอธิปัญญาคืออะไรนะครับ